3 ปัจจัยที่ทำให้ฝ้าจางได้เร็วช้าต่างกัน วันนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดลับแล้วก็ปัจจัยที่มันส่งผลต่อเรื่องของฝ้าค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามนะคะ ฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ มาเลยกับปัจจัยแรกค่ะที่ส่งผลนั่นก็คือเรื่องของฝ้า เป็นประเภทไหนนะคะ ที่เราเป็นอยู่เป็นฝ้าตื้นหรือเป็นฝ้าลึกแน่นอนถ้าเป็นฝ้าตื้นนะคะ การที่ฝ้าจะจางลงหรือว่าดูแลได้ก็คือง่ายกว่า จางลงได้เร็วกว่า แต่ถ้าคุณเป็นฝ้าลึก อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันจะอยู่ข้างในอะค่ะ ผิวชั้นใน การดูแลหรือว่าการใช้เวลานานกว่า จางช้ากว่าด้วย แต่ในใบหน้าเรานะคะ 1 คนสามารถเป็นได้ทั้ง2อย่างด้วยเช่นกัน ก็คือเป็นฝ้าผสมเลย บางจุดก็คือเป็นฝ้าลึก อย่างเช่นบางคนนะคะ หน้าผากอาจเป็นฝ้าลึก บริเวณโหนกแก้มเป็นฝ้าตื้น ดังนั้นนะคะ เวลาคุณดูแลตรงโหนกแก้มหรือตรงที่เป็นฝ้าตื้น มันก็จะจางไปก่อน แต่ว่าตรงจุดไหนที่มันเป็นฝ้าลึก มันก็ยังอยู่ ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความอดทนมากกว่าค่ะ2นะคะ ปัจจัยเสี่ยงที่กระตุ้น อันนี้ส่งผลเลย แต่ละคนก็คือมีกิจวัตรประจำวันหรือการทำงาน การอยู่กับแสงไฟไม่เหมือนกัน ปัจจัยที่กระตุ้นนะคะ ถ้าใครเนี่ยทำงานกลางแจ้ง ใครที่จะต้องเล่นกีฬาเป็นประจำ โดนแดดประจำ ใครที่จะต้องทำงานหน้าจอคอม หน้าจอมือถือใกล้สปอตไลท์ สปอตไลท์ที่ส่องแสงออกมาแรงๆเนี่ยแหละค่ะ แสงพวกนี้สามารถกระตุ้นให้เม็ดสีเมลานินเพิ่มขึ้นได้ ฝ้าขึ้นได้ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือคนที่ต้องทำงานอยู่หน้าเตาโดนความร้อนประจำ เช่นเตาทำกับข้าว พวกเตาแก๊ส เตาอบขนมปัง เตาอบพวกเบเกอรี่นะคะ หรือว่าทำอยู่หน้าปิ้งย่าง อันนี้มีลูกค้าหลายคนสอบถามเข้ามาก็คือทำงานอยู่หน้าเตาก็คือทำงานปิ้งไก่ ปิ้งไก่หมูปิ้งอย่างเงี้ย จะต้องทำอยู่ระยะเวลาทั้งวันเลย ไอร้อนมันก็โดนขึ้นมา อันนี้คือปัจจัยเสี่ยงนะคะ ถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงมากกว่าคนอื่นเขา แน่นอนการดูแลฝ้าต้องใช้เวลานานกว่าช้ากว่า คนที่สามารถจะดูแลหรือว่าหลบเลี่ยงได้ดีกว่าค่ะ และข้อที่3นะคะก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย การดูแลทั้งภายในภายนอกอย่างสม่ำเสมอ ถ้าใครดูแลได้ดี อย่างเช่นว่าการนอนหลับพักผ่อนนอนได้ดีนะคะ ไม่มีความเครียดดื่มน้ำ ก็คือถ้าเราบอกว่าวันละ 2-3 ลิตรคุณทำได้เป็นประจำ แล้วก็นอนหลับดีมากๆเลย ไม่มีความเครียดเลย รวมไปถึงอาหารที่จะมาเสริมในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ ผักผลไม้หลากสีของดีมีประโยชน์นะคะ คุณกินตรงนี้ได้เต็มที่ ก็จะทำให้การดูแลฝ้าจากภายในอันนี้ดีมากๆ ก็จะดีกว่าคนที่ไม่ดูแล อย่างเช่นคนที่สายปาร์ตี้กินเหล้าสูบบุหรี่นอนน้อยมีความเครียด แน่นอนเขาก็จะดูแลฝ้าได้ช้ากว่า จางลงได้ช้ากว่าค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการดูแลด้วยภายนอก ทาครีมกันแดดถึงไหม หรือว่าทาครีมกันแดดทุกวันหรือเปล่า ทาครีมกันแดดระหว่างวันไหมทุก 2-3 ชั่วโมง ถ้าเรารู้ว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงคุณทาแบบนั้นไหม ถ้าไม่ได้ทา หรือว่าทาน้อยมากๆเลยบำรุงก็ทาบ้างไม่ทาบ้าง อันนี้แน่นอนจะทำให้ฝ้าจางลงช้าค่ะ ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะ หรือว่าปัจจัยที่มันส่งผลเลย 3 อย่างเนี้ย ต่อการฝ้าจางจะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเราด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะสำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่เกดอยากแนะนำชุดดูแลฝ้า 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจากKETHYซึ่งมีลูกค้ารีวิวมาเลยนะคะ วันนี้ก็รีวิวมาจากด่านนอกจังหวัดสงขลาต้องบอกว่าใช้ดีมากๆ ด่านนอกเองสงขลาเองก็ติดกับมาเลเซียร้อนค่ะ แดดนี่เพียบเลยสิ่งที่จำเป็นมากๆกันแดดนี่ต้องใช้ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าเริ่มใช้ละ คุณหลินจากจังหวัดด่านนอกบอกว่าเซรั่มใช้ดีมากๆ นี่เลยต้องตัวแรกเลยที่เราอยากแนะนำคนที่มีฝ้าแล้วนะคะ หรือว่าเป็นจางๆ หรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดฝ้า แนะนำให้ใช้ตัวนี้บำรุงค่ะ ลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยทำให้หน้ากระชับด้วย เติมน้ำให้ผิวด้วย ลดอาการแสบแดงแสบก้านและฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ ผิวไม่ดีฟื้นฟูให้มันดีขึ้น นุ่มขึ้น น่าสัมผัส ทาครีมทาแป้งได้ติดหน้าดีขึ้น ตัวเนี้ยดีมากๆ ลูกค้ารีวิวเพียบเลยนะคะ ถัดมาการกันแดด กันแดดที่ดีนี่เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกเป็น Physical Sunscreen นะคะ ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และตัวสุดท้ายสบู่